ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ซินแสหมิงพามาดูฮวงจุ้ยนะครับ บ้านหลังหนึ่งนะครับ ที่ผมวางฮวงจุ้ยไว้ให้นะครับ พื้นที่ใช้สอยกว่า สองพัน ตารางเมตรนะครับ เป็นบ้านหลังใหญ่มากทีเดียว วางผังไว้ตั้งแต่ก่อนโควิด ตอนนี้สร้างไปใกล้ๆจะเสร็จแล้วครับ
พออะไรเงี้ยครับเผื่อว่าเป็นอนาคตจะทำเป็นทางรถวิ่งตรงเข้าไปด้วยอะไรเงี้ยครับวิ่งเลาะด้านข้างเข้าไปด้านหน้าหน้าบ้านครับผม
แต่ไม่ได้จอด
ไม่ได้จอดแต่หลักๆหลักๆเข้ามาแล้วก็เลี้ยวไปจอดนี่ แล้วก็เดินขึ้นบันไดใหญ่เข้าบ้านครับ
ฮวงจุ้ยนะครับ สามารถดูได้ทั้งบ้าน ออฟฟิศ อาคาร คอนโด นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านที่กำลังสร้างนะครับ เริ่มต้นก่อสร้าง หรือสร้างไปสักพักหนึ่งแล้ว หรือบ้านที่สร้างเสร็จนานแล้ว แล้วเราก็เข้าไปอยู่แล้วนะครับ แต่มีวัตถุประสงค์เดียวกันคือ ปรับฮวงจุ้ยอย่างไร วางฮวงจุ้ยอย่างไรให้ผู้ที่อยู่อาศัย สุข เฮง ปังให้ฮวงจุ้ยนำมาซึ่งความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรืองกับสมาชิกในบ้าน ฮวงจุ้ยนะครับ ซินแสหมิงต้องเอาเข็มทิศจีนไปวัดองศาที่สถานที่จริง แล้วจะบอกออกมาทั้งหมดว่าสถานที่นั้นๆ ต้องเสริมพลังงานฮวงจุ้ยอย่างไร ให้เฮง ให้ปัง เป็นระบบคำนวณนะครับ สุดยอดมาก และไม่ว่าบ้านหลังเล็กหรือหลังใหญ่นะครับ ถ้าเราปรับเราเสริมฮวงจุ้ยให้ดี สามารถนำพาซึ่งความสุขความเจริญมาให้ได้ทัดเทียมกันนะครับ บ้านที่อยู่อาศัยที่ดีนอกจากถูกหลักฮวงจุ้ยแล้ว ต้องออกมาสวยน่าอยู่ด้วยนะครับ
นี่คือตรงนี้เราก็อาณาเนี้ยคือเป็นของอาม่าหมดเลยเพราะตอนแรก
อันนี้จะเป็นห้องแต่งตัวห้องขึ้นตู้แบบ
ตรงนี้ก็เป็นห้อง แต่งตัวเป็นเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยนี่มันไม่ใช่มันไม่ใช่กว้างธรรมดามันกว้างมากเลยนะ
ครับ
ห้องอาม่ากว้างมากเลยนะ
ครับ
ได้ไหมคะ
ได้ดิฮะ
อ๋อได้
นึกว่าไม่
แต่ตอนแรกเราคืออย่างนี้ไง ตอนแรกว่าตรงเนี้ยเขาออกแบบเป็นโต๊ะเป็นห้องทำงาน
ไม่แล้วกิจวัตรของอาม่าปกติอาม่าทำอะไรบ้างเอ่ยแบบว่าไอ้ทำงานด้วยหรือว่านั่งแบบว่าชิลๆสบาย
อาม่าคง
นั่งชิวๆ
ชิวๆสบายสบาย
ๆโอ้ยเนี่ยเหมาะที่สุดแล้ว
ครับครับครับ
เห็นไหม
ดีมากเลย
ทีนี้ก็เลยเนี่ยพอดีเลยช่างก็เลยบอกว่าเนี่ยอาม่าก็ไม่ต้องขึ้นบันได แล้วก็อยู่ตรงนี้ก็มองเห็นคลองเห็นอะไรบรรยากาศดีแล้วก็เลยว่า
มาเราขึ้นบันได
เออตรงเนี้ย
เดี๋ยวเขาอยากปลูกต้นไม้อะไรก็ปลูกได้
ทีนี้เราก็เลยว่าไม่ต้องขึ้นบันได
ของของเมื่อกี้นี่มันสุดที่ไหนไอ้เสาไฟฟ้าที่
เสาเสาไฟฟ้าเลยค่ะ
เสาไฟฟ้าครับเสาไฟฟ้า
สุดเลยป่ะ
สุดเลยค่ะ
ของเราเนี่ยแหละคือถ้าเสาไฟฟ้านะเป็นที่กรมชลประทานแล้วเป็นที่กรม
นี่ก็คือตรงนี้ห้องอาม่าสุดที่นี่เนาะ
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับการปรึกษานะครับฮวงจุ้ย LINE Official ไอ ดี at master ming หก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  ซินแสหมิง ขอบคุณครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ให้คำปรึกษาฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร คอนโด ศาสตร์แห่งโหงวเฮ้ง และ สิบสอง ลัคนาราศี ทางสำนักมังกรทองซินแสหมิงยังมีเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้จำหน่ายให้กับท่านที่สนใจจำนวนมาก ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE Official ID at masterming หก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  ขอให้ทุกท่านสุขเฮงรวย คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดสำเร็จดังใจทุกประการ ขอบคุณครับ